วันนี้นะครับก็
ไม่ได้
วัดแห่งที่สามนะครับที่เรามาก็นะครับ
ใจ
วัดของหลวงพ่อพระใสพระอารามหลวงนะครับ ก็มาด้วยอาการเปียกปอนเลยนะครับ
ทูบลง
ตอนนี้เราก็มา
อาทิตย์
บูชาดอกไม้ธูปเทียนนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับเขาก็ได้อัญเชิญนะครับ
ทูบ ทูบ
หลวงพ่อองค์หลวงพ่อพระใสนะครับ ลงจากนะครับ
เสาร์สิบ
พระวิหารของท่านนะครับ มาไว้ประดิษฐานตรงที่ศาลาข้างล่างนะครับ วันนี้ก็มีกระบวนการแห่นะครับ ที่จังหวัดหนองคายนะครับ องค์พระพระใสก็เป็น พระที่นะครับ ประจำคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดหนองคายและมีนะครับผู้คนนะครับศรัทธานะครับมากมายทั่วประเทศเลยนะครับ
อาทิตย์หกดอก
นี่คือนะครับ
วันจันทร์สิบห้า
นะครับพระวิหารของท่านที่ท่านประดิษฐานอยู่แต่นะครับ
อังคารแปด
ในช่วงปีใหม่นะครับสงกรานต์เขาก็จะอัญเชิญนะครับแห่รอบ
วันพุธสิบเจ็ด พฤหัสสิบเก้าศุกร์ยี่สิบเอ็ด
จังหวัดหนองคายแล้วนะครับลงมาประดิษฐานวันนี้อยู่ที่วันที่สิบสาม
เสาร์สิบจำวันเกิดไม่ได้เก้าไม่ลืมเนี่ยรับให้ครบแต่ละรางวัล
สิบสี่สิบห้าสิบหกและสิบเจ็ด นะครับ
ถ้าได้ธูปมาแล้วจับธูปพนมมือขึ้น
สิบเจ็ดก็จะอัญเชิญขึ้นกับที่พระวิหารเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปนะครับนมัสการนะครับองค์พระด้านใน
ว่านะโมสามจบพร้อม นะโม
เดี๋ยวตามไปด้วยกันนะครับ
ครั้ง
นี่ครับตอนนี้เราก็เดินมานะครับอยู่ตรงศาลาที่ประทับนะครับขององค์หลวงพ่อพระใสนะครับ นะครับ ในช่วงปีใหม่สงกรานต์นะครับ ก็จะอัญเชิญหลวงพ่อนะครับ ลงมาประดิษฐานอยู่ที่นี่นะครับ ก็นะครับสิบสาม สิบสี่ สิบห้านะครับสิบหกนะครับในช่วงปีใหม่สงกรานต์นะครับ ก็ นะครับอัญเชิญหลวงพ่อพระใสจากพระวิหารด้านบนนะครับ มาอยู่ที่นี่นะครับ ก็ถือว่านะครับวันนี้ก็มาทำบุญนะครับ วัด ที่สามวัดสุดท้ายของเราวันนี้นะครับ ในขอพรพระปีใหม่นะครับ ก็นะครับนมัสการองค์หลวงพ่อร่วมกันนะครับ ผู้คนหลั่งไหลนะครับ มาจาก ทั่วประเทศเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับองค์หลวงพ่อพระใสนะครับขบวนเมื่อเช้านะครับ รอบ จังหวัดหนองคายก็เป็นขบวนที่ยิ่งใหญ่มากนะครับ ก็นมัสการร่วมกันนะครับ
ปัจจายโน จัตตารโอธรรม วะทันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง เมนาอุปัชฌายาปุถุตราจาริโยสัมมา
โอเคนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับสำหรับการขอพรปีใหม่นะครับ ก็
ปิตาจายา
จบลงด้วยความสวัสดีนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ปีใหม่ปีนี้นะครับ เดินทางปลอดภัยนะครับกลับไปเยี่ยมไป ไหว้ขอพรนะครับ นอกจากพระแล้วก็ไปขอพรพระที่อยู่ในบ้านนะครับ พ่อแม่ของเรานะครับ ยังไงก็นะครับ ขอให้โชคดีปีใหม่นะครับขับรถให้ปลอดภัยนะครับ แล้วเจอกันนะครับในช่องวิดีโอต่อไปนะครับ วันนี้สวัสดีครับ